การแปลความหมายข้อมูลในชีววิทยาตอนที่ 5 แผนภูมิแท่ง และแผนภูมิรูปวงกลม การศึกษาวิจัยในทางชีววิทยานั้นเกี่ยวข้องกับข้อมูลทั้งเชิงคุณภาพ และเชิงปริมาณ เราได้เรียนรู้เกี่ยวกับประเภทของข้อมูลและการเปรียบเทียบข้อมูลมาแล้วนะคะ ต่อไปจะยกตัวอย่างการนำเสนอข้อมูลทางชีววิทยาในรูปแบบต่างๆ โดยในตอนนี้จะพูดถึงแผนภูมิแท่ง และแผนภูมิรูปวงกลม เรามาดูที่ตัวอย่างแรกกันค่ะ มีการศึกษาว่ามนุษย์อาจได้รับปรอทจากการกินปลาหรือสัตว์น้ำที่มีปรอทสะสมอยู่ ซึ่งปรอทจะเป็นพิษต่อระบบประสาทได้ นักวิจัยจึงทำการเก็บข้อมูลปริมาณปรอทที่พบสะสมอยู่ในปลาแต่ละชนิด ซึ่งอาศัยและก็หากินในบริเวณที่แตกต่างกันค่ะ เช่น หากินบริเวณพื้นทะเล ใกล้พื้นทะเล หรือหากินบริเวณกลางน้ำและผิวน้ำ ซึ่งมีจำนวนตัวอย่างของข้อมูลมากกว่า 800 ตัวอย่างเลยนะคะ จะเห็นว่าเมื่อเราทำการเก็บข้อมูลเพื่อนำมาศึกษาวิจัย ข้อมูลที่ได้เนี่ยก็อาจจะมีจำนวนมาก และยังไม่เป็นระบบ การแปลความหมายของข้อมูลก็อาจจะทำได้ยากค่ะ ถ้าเราต้องการเปรียบเทียบว่าปลากลุ่มใดที่มีความเข้มข้นของปรอทสูง ก็จะแปลความหมายได้ยากนะคะ จึงต้องมีการจัดกระทำข้อมูลและนำเสนอข้อมูลให้เหมาะสม และสัมพันธ์กับประเด็นที่เราต้องการศึกษาค่ะ โดยอาจหาค่าเฉลี่ยเลขคณิตของปลาแต่ละกลุ่ม ค่าเบี่ยงเบนมาตรฐาน แล้วก็นำเสนอในรูปของแผนภูมิแท่งเพื่อให้อ่านข้อมูลได้ง่าย แผนภูมิแท่งสามารถใช้แสดงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต้นที่เป็นข้อมูลไม่ต่อเนื่อง นั่นก็คือกลุ่มของปลาที่ศึกษา กับตัวแปรตามที่เป็นข้อมูลเชิงปริมาณ ก็คือความเข้มข้นของปรอทค่ะ โดยความสูงของแท่งจะบอกค่าเฉลี่ยเลขคณิตของความเข้มข้นของปรอทที่พบในปลาแต่ละกลุ่ม ซึ่งแผนภูมิแท่งจะช่วยให้เราเปรียบเทียบค่าของข้อมูลได้ชัดเจนขึ้นนะคะ จะเห็นว่าพบปรอทมากที่สุดในปลากลุ่มเดอร์มาซอลที่อาศัยและหากินตามพื้นท้องทะเล และพบได้น้อยในปลากลุ่มเพลาจิกที่อาศัยบริเวณกลางน้ำและผิวน้ำค่ะ ด้านบนของแต่ละแท่งจะมี Error Bar ซึ่งแสดงให้เห็นว่าข้อมูลเบี่ยงเบนไปจากค่าเฉลี่ยเลขคณิตมากหรือว่าน้อยเพียงใด ถ้าหากว่า Error Bar ยิ่งสั้น แสดงว่าข้อมูลมีค่าเบี่ยงเบนมาตรฐานต่ำ นั่นก็คือข้อมูลส่วนใหญ่เนี่ยจะมีค่าใกล้เคียงกับค่าเฉลี่ยเลขคณิต การกระจายตัวของข้อมูลก็จะแคบค่ะ ในการนำเสนออาจแสดงเฉพาะค่าบวก1 SD ก็ได้ค่ะ นอกจากนี้นักวิจัยได้วิเคราะห์โดยใช้สถิติเพื่อเปรียบเทียบค่าเฉลี่ยเลขคณิตว่ามีความแตกต่างกันอย่างมีนัยสำคัญหรือไม่ และแสดงด้วยตัวอักษรหรือว่าสัญลักษณ์เหนือแต่ละแท่งกราฟนะคะ โดยในแผนภูมินี้ก็จะมีการระบุโดยใช้ตัวอักษร A B C โดยแท่งที่มีตัวอักษรแตกต่างกัน แสดงว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตมีความแตกต่างกันทางสถิติ แต่ถ้าค่าเฉลี่ยเลขคณิตมีตัวอักษรเหมือนกัน แสดงว่าไม่มีความแตกต่างกันทางสถิติค่ะ มาดูที่ตัวอย่างถัดไปกันนะคะ จากกราฟสามารถสรุปได้ว่าโลหะหนักทุกชนิดมีค่าเฉลี่ยเลขคณิตแตกต่างกัน ได้หรือไม่ ถ้าเปรียบเทียบระหว่างโครเมียมและตะกั่วนะคะ ก็จะสามารถสรุปได้ว่ามีการสะสมของตะกั่วมากกว่าโครเมียม ตัวอักษร A และ B ที่ต่างกันแสดงว่าค่าเฉลี่ยเลขคณิตคู่นี้มีความแตกต่างกันทางสถิติค่ะ แต่เมื่อเราเปรียบเทียบระหว่างโครเมียมกับแคดเมียมนะคะ ก็จะไม่สามารถสรุปได้ว่ามีการสะสมของแคดเมียมสูงกว่าโครเมียมค่ะ เนื่องจากค่าเฉลี่ยเลขคณิตมีตัวอักษร B เหมือนกัน แสดงว่าไม่มีความแตกต่างกันทางสถิตินะคะ แผนภูมิแท่งนี้แสดงความสัมพันธ์ระหว่างตัวแปรต้น 1 ตัว กับตัวแปรตาม 1 ตัว ถ้านอกจากความเข้มข้นของปรอทแล้ว นักวิจัยต้องการเปรียบเทียบความเข้มข้นของซีลีเนียมด้วย ซึ่งมีการศึกษาว่าซีลีเนียมอาจช่วยลดความเป็นพิษของปรอทเมื่อทานปลา เราก็สามารถใช้แผนภูมิแท่งแสดงกรณีที่มีตัวแปรตั้งแต่ 2 ขึ้นไปได้ค่ะ โดยแสดงข้อมูลของแต่ละตัวแปรที่สนใจบนแกนเดียวกัน จากกราฟสามารถสรุปได้หรือไม่ว่าปลากลุ่มใดมีซีลีเนียมสูงที่สุด และมีระดับปรอทเป็นอย่างไร จากกราฟนะคะเราก็จะสามารถสรุปได้ว่าปลากลุ่มเพลาจิกที่อาศัยอยู่บริเวณกลางน้ำหรือผิวน้ำเนี่ยจะมีซีลีเนียมสูงที่สุด โดยจะมีระดับของปรอทต่ำกว่ากลุ่มอื่นค่ะ แผนภูมิแท่งส่วนประกอบใช้นำเสนอข้อมูลที่เป็นส่วนประกอบของตัวแปรต้นพร้อมกัน ซึ่งมักจะนำเสนอแท่งกราฟด้วยสีที่แตกต่างกันค่ะ ในตัวอย่างแสดงการสูญเสียพื้นที่ป่าในทวีปต่างๆ ที่เกิดจากหลายปัจจัยพร้อมกัน โดยในกราฟหนึ่งแท่งจะแสดงพื้นที่รวมทั้งหมดที่สูญเสียไป เช่นในเซาท์อีสต์เอเชียนะคะจะสูญเสียไป 2.6 เมกะเฮกตาร์ โดยรวมพื้นที่จากทุกส่วนประกอบที่ทำให้เกิดการสูญเสียพื้นที่ป่าค่ะ คิดว่าการสูญเสียพื้นที่ป่าของบริเวณลาตินอเมริกากับบริเวณนอร์ทอเมริกาเกิดจากปัจจัยที่แตกต่างกันหรือไม่ ในลาตินอเมริกานะคะจะมีปัจจัยหลักมาจากการทำลายป่า แต่ในนอร์ทอเมริกาเนี่ยเกิดจากการทำลายป่าน้อยค่ะ ส่วนใหญ่จะเกิดจากการทำผลิตภัณฑ์จากป่า และไฟไหม้ป่า ซึ่งจะทำให้ป่าเสื่อมโทรมนะคะ แต่ว่ามีแนวโน้มที่จะฟื้นฟูกลับมาได้มากกว่าการทำลายป่าในรูปแบบที่พบในลาตินอเมริกาค่ะ จะเห็นว่าการนำเสนอในรูปของแผนภูมิแท่งส่วนประกอบนะคะ ช่วยให้เราพิจารณาผลรวมของปัจจัยต่างๆ ได้พร้อมกัน และเปรียบเทียบแต่ละปัจจัยได้ แผนภูมิรูปวงกลมหรือพายชาร์ต แผนภูมิรูปวงกลมนำเสนอข้อมูลโดยใช้พื้นที่ภายในของรูปวงกลม แทนความถี่ทั้งหมดของข้อมูล แล้วแบ่งพื้นที่ภายในรูปวงกลมตามสัดส่วนของข้อมูลค่ะ แผนภูมิรูปวงกลมเหมาะสำหรับใช้เปรียบเทียบข้อมูลเชิงคุณภาพแต่ละกลุ่มกับภาพรวม เช่น เมื่อเราพิจารณาสารต่างๆ ในร่างกายของมนุษย์นะคะ ก็จะพบว่ามีน้ำอยู่ 65% ของปริมาณสารทั้งหมด และเปรียบเทียบได้ว่ามีโปรตีนมากกว่าคาร์โบไฮเดรตค่ะ หากมีข้อมูลหลายชุดนะคะ แผนภูมิรูปวงกลมเนี่ยก็ยังใช้เปรียบเทียบความแตกต่างสัมพัทธ์ระหว่างตัวแปรได้ค่ะ เช่น ถ้าหากเราต้องการเปรียบเทียบปริมาณน้ำที่ได้รับต่อวันจากกิจกรรมต่างๆ ระหว่างมนุษย์และหนูนะคะ โดยหนูแคนการูชนิดนี้นะคะ มีถิ่นอาศัยอยู่ในทะเลทรายค่ะ ซึ่งมีน้ำน้อย จะเห็นได้ว่าแม้จะมีปริมาณรวมที่แตกต่างกันนะคะ โดยมนุษย์มี 2,500 มิลลิลิตรต่อวัน และในหนูเนี่ยมีเพียง 2 มิลลิลิตรต่อวัน เราก็สามารถเปรียบเทียบความแตกต่างระหว่างกิจกรรมได้ค่ะ จะเห็นว่ามนุษย์เนี่ยจะได้รับจากการดื่มน้ำเป็นหลักนะคะ ส่วนหนูก็จะได้รับจากกระบวนการในเมตาบอลิซึมเป็นหลักค่ะ เรามาลองพิจารณาการสูญเสียน้ำต่อวันกันบ้างนะคะ มนุษย์และหนูชนิดนี้สูญเสียน้ำผ่านกิจกรรมใดเป็นหลัก เหมือนหรือแตกต่างกันอย่างไรคะ จะเห็นว่ามีความแตกต่างกันนะคะ โดยมนุษย์จะสูญเสียน้ำผ่านการขับปัสสาวะ ส่วนหนูจะสูญเสียน้ำในรูปของการระเหยค่ะ การนำเสนอข้อมูลด้วยแผนภูมิแท่ง และแผนภูมิรูปวงกลม ช่วยให้เราสามารถแปลความหมายของข้อมูลได้ง่ายขึ้น และเปรียบเทียบความแตกต่างของข้อมูลได้ชัดเจนขึ้น แต่ก็ยังมีการนำเสนอข้อมูลในรูปแบบอื่นๆอีกนะคะ ติดตามชมได้ในคลิปถัดไปเลยค่ะ